ขอเชิญคุณพงษ์อาทิตย์นินโกสิทธิ์จากสถาบันสิ่งแวดล้อมไทยเชิญครับ
ทำไมถึงกล่าวว่าจำเป็นต้องมี ไอ เอส โอ หมื่นสี่ ทั้ง ๆ ที่ในประเทศไทยก็มีกฎหมายเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม เพื่อจัดการกับผู้ก่อให้เกิดมลพิษมากมายอยู่แล้ว
ดร.สาวิตก่อนว่าไงครับ
ผมคิดว่ามันจำเป็นอย่างแน่นอนครับ เพราะว่าเรื่อง ไอ เอส โอ หมื่นสี่ นี้เป็นมาตรฐานที่จะเข้ามาควบคุมตั้งแต่กระบวนการผลิต
อืม
ไม่ใช่ว่าเราปล่อยน้ำเสียอย่างเดียวนะครับ อันนั้นเป็นเรื่องปลายทางแล้วเนี่ยตั้งแต่ใช้ทรัพยากรในการผลิตว่ามีประสิทธิภาพหรือไม่ ให้ลดการสูญเสียให้น้อยที่สุด แล้วก็ดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมทั้งกระบวนการ และแค่นั้นยังไม่พอครับ เข้าใจว่าในเรื่อง หมื่นสี่ นี่ สินค้าที่ผลิตออกมาแล้ว แล้วจะเอาไปใช้เนี่ยเขาต้องการเอาไปดูด้วยว่าในชีวิตของสินค้านั้นน่ะจะไปสร้างมลภาวะต่อไปหรือไม่
อืม
เช่นรถยนต์เนี่ยนะครับเอาไปใช้แล้วเนี่ย สิบปีเอาไปทิ้งที่ไหน
อืม
กากพวกนี้จะมีปัญหาไหม หรือเอาไปรีไซเคิลต่อได้หรือเปล่า เพราะฉะนั้นเขาดูตั้งกระบวนการผลิตจนกระทั่งกระบวนการเอาไปฝังเก็บ
อืม
ตลอดทางเลยนะครับ เพราะฉะนั้นที่จริงมันก็กว้างขวางมาก
ใครเป็นคนกำหนดมาตรฐานสากลนี่ครับ
เข้าใจว่าอังกฤษนี่เริ่มมาก่อนนะครับ
อืม
แล้วก็ตามด้วยผู้ที่สนใจในเรื่องนี้ แล้วก็ไปเจรจากันที่ริโอตอนเจรจาเรื่องสิ่งแวดล้อมในปี เก้าสิบสอง นี่นะครับแต่ต้องเข้าใจอยู่ประเด็นเดียวว่า
ครับ
หนึ่งหมื่นสี่พัน นี้ ยังไม่ได้เป็นมาตรฐานโลก
อืม
นะครับ ยังไม่เป็นมาตรฐานโลกวันนี้เดี๋ยวนี้ คือว่าทางยุโรปเขาก็มีมาตรฐานของเขา ซึ่งยังไม่ยอมรับ หนึ่งหมื่นสี่พัน
อืม
ทางอเมริกาก็ใช้แบบอย่างนี้แต่อลุ่มอล่วยกันอีกรูปแบบหนึ่งของอเมริกา เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ไม่ใช่ว่าเราจะกระโดดบอกว่านี่คือดีที่สุด ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ว่าโลกจะยึดมาตรฐานอะไร
คราวนี้มาตรฐาน
แต่ไปในทิศทางนี้อย่างแน่นอนครับ
ไปในทิศทางนี้
แน่นอนครับ แน่นอนครับ
คือมีมาตรฐานสากล
ครับ
ถ้าใครไม่ถึงมาตรฐานนี้เขาไม่ซื้อ
ในที่สุด ต้องมีการเจรจาตกลงกันระหว่างทุกประเทศที่ผลิตของ
ครับ
ว่าจะใช้มาตรฐานอะไร แล้วก็ต้องไปลงคะแนนกัน
ครับ
แล้วก็เวลามีมาตรฐานที่ยอมรับแล้วใครไม่อยู่ในมาตรฐานนั้น เขาใช้อันนี้เป็นเครื่องมือในการกีดกัน ในการค้าได้อย่างแน่นอนเพราะเราต้องไปทางนี้ก่อนอยู่แล้วครับ
ครับ ครับ ครับท่านดีครับ
ครับต้องเข้าใจนิดหนึ่งนะฮะมาตรฐาน ไอ เอส โอ หมื่นสี่ เนี่ยเป็นมาตรฐานซึ่งกำหนด ถึง คือ อี เอ็ม เอส นะคือระบบการจัดการเรื่องสิ่งแวดล้อมเป็นมาตรฐานเพื่อความสมัครใจ นะฮะเรื่องกฎหมายและและของสิ่งแวดล้อมเนี่ยเป็นเรื่องของที่ภาครัฐจะต้องบังคับ
อืม
ครับคราวนี้ในกระบวนการเป็นมาตรฐานของระบบนะที่กำหนดให้ผู้ผลิตเนี่ย ให้มีความสำนึกคือเริ่มเริ่มตั้งแต่ นโยบายของผู้บริหารสูงสุดนะก็ต้องมีการตรวจสอบประเมินว่าผู้บริหารสูงสุดเนี่ยมีความใส่ใจในเรื่องสิ่งแวดล้อมยังไงนะครับมีการวางแผนเรื่องสิ่งแวดล้อมยังไงได้มีการเอาเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ย ประเด็นสิ่งแวดล้อมเนี่ยมาพิจารณาในการในการวางแผนหรือไม่และมีการ implement กันยังไงมีกระบวนการตรวจสอบทั้งหมดเลย ซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวกับไอ้ไอ้มาตรฐานหรือไอ้น้ำทิ้งที่ออกไปไอ้นั่นเป็นเรื่องของอำนาจรัฐท้องถิ่นนี่ต้องควบคุมกันเองคราวนี้อันนี้เป็นมาตรฐานด้วยความสมัครใจเพื่อจะประเมินว่า
ครับ
สินค้าอันนี้เนี่ยผลิตมาแล้วเนี่ยนะฮะ ทั้งระบบเนี่ยมีการดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมหรือไม่แต่กฎหมายเนี่ยเราดูเฉพาะสิ่งที่ทิ้งออกไป
อืม อืม
นะครับซึ่งมันมันมันอาจจะฟังแล้วอาจจะจะเข้าใจยากนิดหนึ่งนะฮะ คือเอาของที่เสียมาตรวจว่า ผ่านหรือไม่ผ่าน
ไม่ได้ดูกระบวนการทั้งหมด
แต่ว่ามาตรฐานของระบบเนี่ยเราดูกระบวนการตั้งแต่กระบวนการคัดเลือกวัตถุดิบกระบวนการคัดเลือกกระบวนการผลิตอะไรต่างๆเนี่ย
นโยบายของการผลิตด้วยใช่ไหมครับ
นโยบายด้วยนโยบายของทางผู้บริหารสูงสุดว่ามีการใส่ใจต่อสิ่งแวดล้อมยังไง
อืม อืม
นะฮะเมื่อเป็นอย่างนั้นแล้วเนี่ยเขาถึงกำหนดออกมาเป็นมาตรฐานสากลอันนี้ผมผมเรียนเพื่อความรู้นิดนึงเข้าใจว่ามาตรฐาน ไอ เอส โอ หมื่นสี่พัน ประกาศแล้วเดือนกันยานี้
ครับ
นะครับกันยาประกาศเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ครับ
นะฮะส่วนผลในทางปฏิบัติเนี่ยผมเข้าใจว่าไม่สามารถนำเป็นนำมาใช้เป็นข้อบังคับตามกฎหมายได้แต่ต้องต้องย้อนกลับไปถึง
อืม
ไอ เอส โอ เก้าพัน ที่ท่านเขมทัตพูดเมื่อกี้นี้นะฮะ ไอ เอส โอ เก้าพัน จริงๆแล้วเนี่ยทางยุโรปเองเนี่ยก็เอามาใช้เป็นข้อบังคับคือเป็น อี ยู Directive เนี่ยเพียง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของสินค้าเท่านั้นเอง
ครับ
แต่อีก แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขารณรงค์ให้ผู้นำเข้าเนี่ยเรียกร้องเอา ไอ เอส โอ เก้าพัน ไม่จำเป็นต้องเป็นกฎหมาย
อืม
นะฮะแต่เขาสามารถเรียกร้องนะรณรงค์ให้ผู้นำเข้าเรียกร้องเอา ไอ เอส โอ หมื่นสี่พัน ได้โดยไม่จำเป็นต้องเป็นกฎหมายซึ่งอันนี้ถ้าเกิดเขารณรงค์ให้เรียกร้องเอาเนี่ย จะไปมันไม่เข้า ดับเบิลยู ที โอ ไม่เข้าอะไรเลย
ครับครับ
นะฮะ แล้วทิศทางอย่างที่ท่านท่านรัฐมนตรีสาวิตว่าเนี่ยทิศทางมันจะไปแน่
ครับ
นะฮะเพราะดูจากตัวอย่างของ ไอ เอส โอ เก้าพัน แล้วทิศทางเขาก็ต้องเรียกร้อง ไอ เอส โอ หมื่นสี่พัน แน่
คุณ เห็นขยับคุณปรีชาเชียรชัยครับ
ครับคือผมผมคิดว่าในประเด็นตรงนี้นี่นะครับเราอาจจะมองว่ามันจะต้องมีอะไรมาบังคับให้นักธุรกิจหรือนักผู้ผลิตจะต้องทำอย่างนู้นอย่างนี้นะครับแต่นี้เนี่ยผมกลับมองว่าเอ๊ะทำไมใน ขอโทษนะครับไม่ใช่ว่าจะอวดตัว <laughs> แต่มีความรู้สึกว่าไอ้นี่นี่มันเป็นอะไรนะ common sense ของนักธุรกิจที่ดีนะฮะที่เขาจะ
ที่มองไกล
ฮะที่มองไกลแล้วเขาก็ต้องทำเรื่องนี้มาตั้งแต่แรก ฮะถ้ามองใกล้ๆครับ
จะทำได้ยังไงถ้างั้นผมขอขอซักค้าน ถ้าทำแล้วต้นทุนมันสูงขึ้นแล้วมันเรื่องอะไรผมจะไปทำ
โอเค ผมคิดว่าใน ในกระแสสมัยนี้นะครับของผู้บริโภคยังยืนยันว่าผู้บริโภคพร้อมที่จะจ่ายแพงกว่า สำหรับสินค้าที่ เป็น มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมน้อยที่สุด
ถ้าบอกให้ผู้บริโภคเข้าใจตรงนี้คิดว่าผู้บริโภคยินดี
ฮะ ใช่ ใช่ครับ
ที่จะร่วมมือกันตรงนี้นะครับ
ครับ ผมยืนยันเพราะว่าผมมีประสบการณ์ตรงนี้ด้วยตัวเอง
ถ้าอย่างนั้นเนี่ย
ครับ
ประเทศไทยเนี่ยเขาว่าคนศรีธนญชัยมันเยอะ เราก็ออกมาตรฐาน ไอ เอส โอ หมื่นสี่พัน เรียบร้อยแล้วก็มั่วกันต่อไปแต่ว่าโอ้แล้วก็ปั๊มมาตรฐานแล้วถ้าถ้าเกิดคนตรวจสอบคือราชการไม่ยากเลยจ่ายเงินใต้โต๊ะเดี๋ยวเดียวมันก็ผ่านมันก็หมดปัญหาจะว่า
ครับ แหม <laughs> ผมคิดว่าเสียงปรบมืออาจจะแสดงความสะใจก็ได้นะครับ
หรือแสดงความจริงของประเทศไทยก็ได้ใช่ไหมครับ
แต่ผมผมเชื่อว่าเราควรจะมองโลกในแง่ที่ดี แล้วก็ให้เกียรติผู้ที่ทำงานทางด้านนี้นะครับ
อธิบดีจะตอบอย่างไรตรงเนี้ยที่ผมถามเมื่อกี้นะครับ
ผมผมคิดว่าคงไม่ได้นะครับที่จริงแล้วใน ไอ เอส โอ เก้าพัน ก็ดี หมื่นสี่พัน ก็ดีเนี่ย ทาง ไอ เอส โอ ก็กำหนดนะฮะ ระบบการประเมิน ไว้ด้วยนะฮะวิธีการ audit นะฮะ
อ๋อมีมีระบบไว้
มีด้วยฮะวิธีประเมินวิธี audit และก็องค์กรที่จะมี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 ศักดิ์และมีสิทธิ์ในการประเมินเนี่ยนะฮะ ประเมิน ไอ เอส โอ เก้าพัน ก็ดี หมื่นสี่พัน ก็ดีเขาก็มีระบบไว้ว่างั้นท่านอาจจะเอาใครก็ได้มามามารับรองว่าโรงงานนี้ผ่านระบบ ไอ เอส โอ เก้าพัน หรือ หมื่นสี่พัน แต่ทั่วโลกเขาไม่ยอมรับ
อืม
มันก็ไม่เกิดผลอะไรเลย
เวลานี้นี่มีบริษัทในประเทศไทยซึ่ง มีชาวต่างประเทศเข้ามาถือหุ้นเนี่ยนะครับแล้วก็ทำประเมิน ไอ เอส โอ เก้าพัน เนี่ยนะครับก็หลายบริษัทด้วยกันรวมทั้งสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมซึ่งก็เป็น Certified Assessor เนี่ยนะครับปรากฏว่าจริงๆแล้วเนี่ยของสมอเนี่ยหรือสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมเนี่ยค่อนข้างจะ ให้ยากกว่านะครับอันนี้อันนี้จากที่เราเห็นกันมานะครับ
อืม ครับ
ไม่ทราบว่าเป็นเพราะว่าท่านระวังตัวหรืออะไรนะครับ ขอย้อนกลับมาถึง คำถามของที่ท่านตั้งกระทู้มานะครับ ผมคิดว่าอธิบายง่ายๆได้อย่างนี้นะครับเวลาที่พูดถึงกฎหมายสิ่งแวดล้อมนั้นเนี่ยเราพูดในเชิงปริมาณหรือ quantitative ว่ามากกว่าเท่านั้นไม่ได้
อืม
นะครับแต่เวลาที่เราพูดถึง ไอ เอส โอ หมื่นสี่พัน นั้นเนี่ยเราพูดในเชิงคุณภาพหรือ qualitative เพราะฉะนั้นคุณจะต้องทำตั้งแต่ต้นเนี่ยถูกต้องตามคุณภาพทุกประการ
อืม
นี้ที่ตะกี้ท่านรัฐมนตรีสาวิตท่านพูดว่าต่อไปเนี่ยคงจะตกลงตัวเลขกันลำบากผมค่อนข้างมั่นใจว่าตัวเลข quantitative นั้นเนี่ยคงต้อง compromise เพราะคงไม่มีใครยอมกัน แต่ในเรื่องของระบบหรือ qualitative นั้นเนี่ยคงจะต้องไปตามนั้นแน่นอน
อืมครับครับครับคุณพงษ์อาทิตย์ครับ
นะฮะคงจะเป็นอย่างนั้น
ในเมื่อคิดว่าเป็นสิ่งที่ดี ควรจะพยายามปฏิบัติให้เป็นไปตามกฎนั้น โดยไม่เห็นแก่สิ่งใดใดทั้งสิ้น ขอบคุณครับ
เชิญครับ
ประเทศผู้ออกกฎหรือออกระเบียบเกี่ยวกับ ไอ เอส โอ หมื่นสี่ เนี่ยฮะควรที่จะมีแสดงความจริงใจในการที่จะบังคับใช้มาตรในมาตรการนี้นะฮะด้วยการ อาจจะเป็นการให้ทุนอุดหนุนในการที่จะเปลี่ยนระบบการผลิตหรือเปลี่ยนวิธีการในการผลิต เช่นเทคโนโลยีหรือแม้แต่เรื่องของการบริหารการจัดการภายในโรง โรงงาน
เชิญเชิญเชิญตรงนี้ก่อนนะครับ
ผมคิดว่าในเรื่อง ไอ เอส โอ หมื่นสี่เนี่ยถ้าเราจะศึกษาในรายละเอียดให้ดีเนี่ยนะฮะ เรา <coughs> จะเห็นว่ามันมีองค์ประกอบที่จะมาช่วยในเรื่องกฎหมายอย่างมากเลยในเรื่องการบังคับใช้
อืม
เนื่องจากจุดแรกๆเนี่ยก็คือปรัชญาจะต้องมีการปรับปรุงในเรื่องสิ่งแวดล้อมให้ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอนะครับ แล้วก็ถัดจากนั้นเนี่ย ผู้องค์กรต่างๆที่จะเข้ามาอยู่ในระบบหมื่นสี่เนี่ยจะต้อง ปฏิบัติตามกฎหมายพูดไว้ชัดเจนนะครับเรื่องถัดไปเนี่ยนะครับก็ยังมีการพูดถึงว่าจะต้องมีการลดของเสีย
อืม
อย่างเป็นระบบนะครับคือจะต้องเป็นวัตถุประสงค์แล้วก็มีเป้าหมายที่ชัดเจน
หมายความว่าเขาจะติดตามตรวจสอบไม่ใช่ว่าตรวจทีเดียวแล้วเลิกกัน
แน่นอนครับจะต้องมีการเอ่อเรียกว่าติดตรวจประเมินนะครับเป็นระยะระยะครับอันนี้เป็นผมคิดว่าดังนั้นแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าไอ้ตัวหมื่นสี่เนี่ยนะครับจะมาช่วยผ่อนแรง
อืม ครับ อืม
ในเรื่องการบังคับใช้ทางกฎหมายอย่างมากเลยถ้า
ครับ
ทุกๆองค์กรเนี่ยนะครับมีส่วนร่วมในการที่จะช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมโดยพยายามมาเป็นบุคคลที่ดีในสังคมนะครับอันนี้เป็นเป็นสิ่งที่สำคัญครับ
ครับ ครับน่าสนใจครับท่านใช่ครับเชิญครับ
ขออนุญาต เพื่อไม่ให้เข้าใจผิดนะฮะผมคิดว่า ไอ เอส โอ เก้าพัน ก็ดี ไอ เอส โอ หมื่นสี่พัน ที่เรากำลังพูดกันวันนี้ก็ดีเนี่ยนะครับมันไม่ได้เป็นมาตรฐานบังคับนะครับมันเป็นมาตรฐานซึ่ง ไอ เอส โอ เนี่ยนะครับหรือ International Standard Organization เนี่ยจัดตั้งขึ้นมานะครับเขียนเป็นแนวทางขึ้นมา
อืม
ผู้ใดประเทศใดจะเลือกนำไปบังคับใช้หรือว่าจะไปชี้นำให้มีการบังคับใช้ก็ได้นะครับเพราะ
โดยสมัครใจ
โดยสมัครใจนะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปคิดว่าถ้าเผื่อทำไม่ได้แล้วจะเป็นจะตายก็ไม่ถึงขนาดนั้นเพียงแต่ว่าถ้าเผื่อทำได้แล้วเนี่ยมันก็จะเป็นประโยชน์กับองค์กรนั้นเองแล้วก็เป็นประโยชน์กับประเทศชาติตรงนี้ขอให้เข้าใจให้ชัดเจน
ครับ
มาตรฐานนี้เป็นมาตรฐานที่องค์กรนี้กำหนดขึ้นมา เวทีที่ต้องไปต่อสู้จริงๆก็คือเวทีการค้าระหว่างโลก
อืม
ดับเบิลยู ที โอ ตรงนั้นแหละครับ ว่าจะใช้บังคับกันหรือไม่ประเทศต่างๆตกลงกันต้องลงคะแนนกันถึงร้อยละเจ็ดสิบห้าถ้าตกลงกันแล้ว นำไปสู่ใช้บังคับตรงนั้นแหละครับเขาจะลงโทษเราได้ถ้าเราไม่ดำเนินการอย่างนั้นเพราะตอนนี้เนี่ย
ครับ
ไทยเราก็ต้องเข้ามาศึกษาอย่างที่เป็นอย่างนี้นะครับมาคุยกันมาเตรียมการกันเพราะว่าโลกต้องไปทางนี้อย่างแน่นอน
ครับ
อย่างเกาหลีนี่เขากระโดดไปแล้วนะครับเขานำเอามาใช้เลยครับในประเทศเขา
อ๋อเขาจัดมาตรฐานนี้แล้วนะครับ
เขาเขากระโดด เขาถือว่าอันนี้เป็นแนวทางเขาต้องยึดเพราะว่าเขาต้องส่งออกเพราะเกาหลีนี่กระโดดไปก่อนเราแล้วนะครับ
ครับเพราะฉะนั้นถ้ามองการไกลมี
เขาเขาต้องมองกันไกลเพราะว่าเขาค้ากับโลกตลอดตอนนี้
แต่เสียดายเราวิสั้นไปหน่อยใช่ไหม
ก็ไม่เชิงเพราะว่าวันนี้ก็ถือว่าเป็นรายการนำมาสู่
ที่วิยาวนะครับไม่ใช่วิสั้นครับ
นำมาสู่ให้คนมีวิไกลขึ้นนะครับ
<laughs> ครับ
กว้างไกลขึ้น
ครับ